น้อยกว่า หนึ่ง ปี ตรวจจากทะเบียนบ้านนะคะ หรือกำลังศึกษาอยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และเป็นเพศชายโดยกำเนิดค่ะ มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ และมีบุคลิกภาพที่ดี ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง และรูปร่างได้สัดส่วนค่ะ
สำหรับรางวัลสำหรับการประกวดขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี สองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่ได้รับรางวัลขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาท สายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับขุนศึกคู่ใจรองอันดับหนึ่งนะครับ
รองอันดับหนึ่งขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ จะได้รับรางวัลเงินสด เจ็ดพัน บาท สายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
รองอันดับสองนะครับจะได้รับรางวัล ห้าพัน บาทนะครับเงินสดนะครับสายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลครับ
ค่ะส่วนรองอันดับสามขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ จะได้รับรางวัลเงินสด สามพัน บาทพร้อมสายสะพายค่ะ
และตำแหน่งรองอันดับสี่ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักจะได้รับเงินรางวัล สองพัน บาทพร้อมสายสะพายครับและในช่วงนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วครับขอเชิญทุกท่านพบกับผู้เข้าประกวดขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายเลขหนึ่งครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง พีนายสาธิตจันอยู่สุข โรงแรมสีหราช และห้างสรรพสินค้าไฟเดย์ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง นายสาธิตจันอยู่สุขชื่อเล่นพีอายุ ยี่สิบสาม ปี สัดส่วน สามสิบเก้า สามสิบห้า สี่สิบสอง สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร หนัก แปดสิบเก้า กิโลกรัม โรงแรมศรีหราชและห้างสรรพสินค้า ฟรายเดย์ส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสองค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง นายชนะมีป้อง มูลนิธิพุทธภาวนาธรรมสถานเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง นายชนะมีป้อง ชื่อเล่นดิว อายุ สิบเก้า ปี สัดส่วน สามสิบห้า สามสิบ สามสิบเจ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบสี่จุดห้าห้า กิโลกรัม มูลนิธิพุทธภาวนาธรรมสถานส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสามครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม นายเอกรินทร์ สุนิน อำเภอทองแสนขัน ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามนายเอกรินทร์สุนินชื่อเล่นโอมอายุสิบเก้าปีสัดส่วน สามสิบสาม สามสิบ สามสิบหก สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรหนักหกสิบแปดกิโลกรัมที่ทำการอำเภอทองแสนขันส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่ นายเมธาพงษ์เกตปราดที่ว่าการอำเภอลับแลส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลขสี่ นายเมธาพงษ์เกตราช ชื่อเล่นแต้ม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สัดส่วน สามสิบแปด สามสิบ สี่สิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลกรัม ที่ทำการอำเภอลับแลส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าวิวนายปฐมพรทาต่อยร้านสุรทัศน์ไบสตูดิโอส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านายปฐมพรทาต่อยชื่อเล่นบิวอายุยี่สิบเอ็ดปีสัดส่วน สามสิบแปด สามสิบสาม สี่สิบ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรหนักเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมร้านสุรสุรชัดสุรชัดไปส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขหกค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหก นายอรรถพล คงนุ่น ชมรม ทูบี นัมเบอร์วัน วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหก นายอรรถพลคงนุ่น ชื่อเล่น แน็ก อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบห้า สามสิบ สามสิบเจ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดเกียร์ นายกิต ในคำอ่องที่ทำการปกครองอำเภอท่าปลาส่งเข้าประกวดขอบคุณครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ด นายกฤตนัยคำมอง ชื่อเล่นเกียร์อายุ ยี่สิบ ปี สัดส่วน สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบเก้า สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร หนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ที่ทำการอำเภอท่าปลาส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปด ฟิล์ม นายศิวดล ท่าพริก ที่ว่าการอำเภอพิชัย ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปด นายศิวดลท่าพริก ชื่อเล่นฟิล์ม อายุ สิบเก้า ปี สัดส่วน สามสิบเก้า สามสิบสี่ สี่สิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลกรัม ที่ทำการอำเภอพิชัยส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้า ดอย นายจิรพัฒน์แก้วทิที่ว่าการอำเภอท่าเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้า นายจินพัฒน์แก้วทิชื่อเล่นดอย อายุ ยี่สิบสี่ ปี สัดส่วน สามสิบสี่ สามสิบ สามสิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร หนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ที่ว่าการอำเภอฟากท่าส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบค่ะ
สวัสดีครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบนนท์นายกฤษดาทองพิทักษ์ร้านดอกไม้แชมป์ฟลาเวอร์ดีไซน์ส่งเข้าประกวดครับ ขอบคุณครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบ นายกฤษดาทองพิทักษ์ ชื่อเล่น นนท์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี สัดส่วน สามสิบสาม สามสิบ สามสิบหก ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดสาม กิโลกรัม ร้านดอกไม้แชมป์ฟลาเวอร์ดีไซน์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ สิบตำรวจตรีสุภกิจแป้งหิรัญ หมายเลข สิบเอ็ด พี่ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ ร่วมกับห้างหุ้นส่วนจำกัดอุตรดิตถ์เคเน็ตส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ด สิบตำรวจตรีสุภกฤษแป้งหิรัญ ชื่อเล่นโนดี อายุ ยี่สิบสาม ปี สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบแปด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม พี่ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับ และห้างหุ้นส่วนจำกัดอุตรดิตถ์ เอเน็ตส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองค่ะ
หมายเลข สิบสอง ฟิล์มธรรมทัศน์จงใจมั่น พิพัฒน์ เมคอัพแอนด์คอสตูมเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสอง นายธรรมทัศน์จงใจมั่น ชื่อเล่นฟิล์ม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัดส่วน สามสิบเก้า สามสิบห้า สี่สิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดแปด กิโลกรัม นิพัสเมคอัพแอนด์คอสตูม ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสามครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสามนายนวพลสมกร อำเภอตอนส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสามนายนวพลสมานุกรชื่อเล่นเค อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสัดส่วน สามสิบเก้า สามสิบเจ็ด สี่สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรหนัก แปดสิบสี่ กิโลกรัมที่ทำการอำเภอตรอนส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ หมายเลข สิบสี่ ปุ๊ก นายพัชรพงษ์มาศมูล สนามฟุตบอลญาติเทียมอุตรดิตถ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับ
หมายเลข สิบสี่ นายพัชรพงษ์มาศมูล ชื่อเล่น ฟุก อายุ ยี่สิบสาม ปี สัดส่วน สามสิบเจ็ด สามสิบสอง สี่สิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ห้า กิโลกรัม สนามฟุตบอลหญ้าเทียมยูไนเต็ด เอฟ ซี ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบห้าครับ
หมายเลข สิบห้า พล นายสิทธิโชค ชัยสุนราช ที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบห้า นายสิทธิโชคชัยสุวรรณราชชื่อเล่นพลอายุ ยี่สิบสอง ปีสัดส่วน สามสิบห้า สามสิบสอง สามสิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมที่ทำการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบหก ค่ะ
หมายเลขสิบหก ท็อป นายณัฐพลบูชาเกียรติ ร้านวินมอเตอร์ไบค์อุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับ
หมายเลข สิบหก นายณัฐพลบูชาเกียรติ ชื่อเล่นท็อป สัดส่วน ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบเจ็ดจุดสอง กิโลกรัม วินมอเตอร์ไซค์อุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเจ็ดครับ
หมายเลขสิบเจ็ดโบ๊ทพัชรพลพิพิธภักดีร้านดอกไม้ผ้าระบายอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเจ็ดนายพัชรพลพิพิธภักดีชื่อเล่นโฟกอายุสิบเก้าปีสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัมร้านดอกไม้ผ้าระบายอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับ
และผู้เข้าประกวดคนสุดท้าย หมายเลข สิบแปด ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ หมายเลข สิบแปด โดมอนสิทธินนท์ไพศาลที่ว่าการอำเภอบ้านโคกส่งเข้าประกวด ขอบคุณครับ
หมายเลข สิบแปด นายสิทธินันท์ไพศาลชื่อเล่นไดมอนด์ อายุ สิบเก้า ปี สัดส่วน สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด กิโลกรัม ที่ว่าการอำเภอบ้านโคกส่งเข้าประกวดค่ะ
ครบทั้ง สิบแปด หมายเลขแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
วันนี้ผู้เข้าประกวดของเรานะคะ หล่อทุกท่านเลยนะคะ ก็ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ท่านสามารถซื้อลูกโป่งได้นะคะ แต่อาจจะไม่มีรางวัลในส่วนของขวัญใจมหาชน แต่ท่านสามารถซื้อลูกโป่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดได้นะคะ
ครับ หลายๆท่านนะครับสงสัยว่าขุนศึกมอบลูกโป่งได้ไหมมอบได้ครับเป็นกำลังใจแต่เราไม่รับคะแนนนะครับแต่ว่าเราจะเป็นการ มอบนะครับคล้ายๆกับการบริจาคนะครับเพื่อสาธารณกุศลให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ เชิญที่เต็นท์อำนวยการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ และนี่คือผู้เข้าประกวดขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเสียงปรบมือด้วยครับ